ร่วมแข่งขัน
ทุกจุดทุกวางปลอดภัยอ่ะเชิญ
ฐานสามบ่
ฐานสามฐานสาม
แจกกีตาร์นำขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไกลๆได้หลายๆขอให้ทีมงานออสตาบวกมังกรดำ จงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
จัดไป จัดไปลูกพ่อ
สบายมาก
ย่างมา
มันเจี๊ยบ
เจี๊ยบมังกรดำนะครับนี่ ตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับ ในโลกนี้
ไปก็ต้อง
ไปละ ทางไหนล่ะโอ้โห
โอ้คอ
ว้าย มาโยกข้อปานกำไรแสนนะหันหากินอย่างนี้มึงเอ้ย ว่าตัวมันสิตัวกู กำไรแสนกำไรแสน
คองาม บางหลังเมฆ
ครับ ว่างบ่ว่างละ
ควันไหลกบนะครับ
ควันมัน ควันใหญ่ๆ นี่ไหลกบ
คองามอยู่
ว้าย ตอนมันเกี่ยวยอดนี่จังคือครับ
บางหลังเมฆนะครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ พระเอกใหญ่ในภูธรนะครับ กดไลค์กดแชร์บ้างนะครับ ทองภักดี ครับนี่จากบ้านวังมวยนะครับ อยู่ในฟ้าอยู่ ไปอยู่ที่ข้างควันซ้ำเมื่อกี้นี้ ฮ้อนแฮง
อดใจรอครับ มันกลุ่มควันกับกลุ่มเมฆมันปนกัน
205 ผ่านไปยังบ่ทันได้โผล่นะครับ ถ้าโผล่ตอนนี้น่าจะแพ้ 300 ผ่านไปนะครับ
ไฟเขา
มังกรดำบวก
มันสิฮู้ที่เดินไม่ไหวดอกนาฬิกา เบาได้ละมั้ง คอยโยกคอยวนครับ ใส่หัวเป็นตัวเดินเบาๆ ฟังกำวัดครับ ฟังกำวัดและตาเป้าชัดเจน ในฝ้าน้ำเงิน ใต้ก้อนนี่มันเข้านะครับ มันจะอยู่ด้านขวาของขาวนี่มันเป็นบางๆ มาละมาอยู่ด้านขวาของก้อนนั่นนะครับ แล้วก็สิอยู่ด้านซ้ายของบักหัวต้องมองนี่ หัวโต๊ะโมะนี่ ครับ มันจะลงมาช่วงกลางๆ นะครับ ตอนนี้มันอยู่สูงขึ้นไปนะครับ งองู ถูกทุกข้อ
ถูกทุกข้อ
คอยพลิกคอยวน คอยโยก คอยลดระดับนิ่มๆ เบาๆ สวยงาม
โอ้ พี่ อยู่ในนี่
70 ผ่านครับ 400 มีปลายพอประมาณนะครับ 400 มีปลายพอประมาณกับบั้งไฟบั้งนี้
อยู่ในฝ้า
น้ำเงิน เบาๆ นิ่ม
ๆ แน่นอนของเขากำไรแสน
ครับ ออกมาซ่าโพด สร้างก็ได้
กำลังจะลงมาเมฆขาวนะครับ
งมเศร้าอยู่ บั้งไฟผู้ใด บั้งไฟผู้ใดอยู่
เออ
ครับ กำลังสิเข้าก้อนขาวนะครับ ก้อนขาวๆ ที่มันเป็นบักๆ นะครับ เคลื่อนตัวเข้าไปครับ
410 วิผ่าน
ครับ ในสายอึ่งไข่นะครับ เป็นน้ำอึ่งไข่นะครับ บั้งนี้ เพราะว่าม้วนได้หลายๆ แต่เพิ่นบ่ได้ลง ครับ บั้งนี้ขึ้นน้ำอึ่งไข่นะครับ
ลอดสายไฟลงมาแล้ว
เคลื่อนตัวเข้ามาช่องน้ำเงินครับ ฝั่งทางวัดนะครับ คอยโยกคอยลดระดับนิ่มๆ เบาๆ กลุ่มฝ้ากลุ่มล่างๆ นะครับ ยังทำเวลาครับ
โอ้ ตกหลัง
ตามลงมา เตอร์ 440
440
เอ้ย น้ำอื่นเลย
440